إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أيها الناس أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทุกท่านครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ว่าใกล้จะสิ้นปีอีกครั้งหนึ่ง เราจะเจอว่าช่วงที่ใกล้สิ้นปีนั้น มักจะมีการเพิ่มโบนัสในบริษัทให้กับพี่น้องมุสลิมหลายๆคน บางคนในช่วงสิ้นปีนั้นมันมีวันหยุดเยอะ สามารถที่จะจัดตารางหรือว่าหาวิธีการหาแผนการวางแผนในการที่ว่าจะไปเที่ยวในที่ต่างๆพี่น้องครับแต่ว่าสำหรับผู้ศรัทธาเราแล้วนั่นน่ะช่วงไหนที่ว่าเรามีเวลาว่างช่วงไหนที่ว่ามีเวลาหยุดเยอะเราก็จะวางแผนเช่นเดียวกันแต่เราจะไม่ได้วางแผนเพื่อโลกดุนยาซะเป็นส่วนใหญ่ดุนยาก็จำเป็นเราอาจจะมีแผนสำหรับดุนยาบ้างเล็กๆน้อยๆแต่แผนที่สำคัญของเราก็คือว่าในช่วงวันหยุดที่มันจะเกิดขึ้นในช่วงหลายๆวันแม้กระทั่งช่วงนี้วันที่ห้าวันที่หกวันที่เจ็ดก็เป็นวันหยุดด้วยเช่นเดียวกันหรือว่าวันหยุดต่อๆไปใกล้ๆกับจะจะหมดสิ้นเดือนก็จะมีวันหยุดมุสลิมก็จะวางแผนแล้วว่าเราจะเป็นบ่าวที่ดีสำหรับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้อย่างไร มุสลิมบางคนเขาวางแผนแล้วครับเรียบร้อยแล้วว่าเขาจะไปเที่ยวตรงไหนยังไงแบบไหนเดี๋ยวจะไปเชียงใหม่เดี๋ยวจะไป สงขลาเดี๋ยวจะไปกระบี่จะไปภูเก็ตจะไปกรุงเทพหรือว่าจะไปที่ไหนก็แล้วแต่บางคนอยากจะไปต่างประเทศแต่พี่น้องครับนั่นเป็น มาตาอุลฮายาติดดุนยา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวไว้ว่าฟะมาอูตีตุมิชัยอินฟะมาตาอุลฮายาติดดุนยาวะมาอินดัลลอฮิค็อยรุวะอับกาลิลลซีนะอามานูวะอะลาร็อบบิฮิมยะตะวักกะลูน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าสิ่งที่พวกเจ้าได้ทั้งหลายน่ะนะสิ่งที่พวกเจ้าได้รับทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ หมายถึงในโลกดุนยาเนี่ยแหละฮะไม่ว่าจะเป็นเงินทองสิบล้านร้อยล้านจะเป็นโบนัสเจ็ดเดือนแปดเดือนหรือว่าเงินเพิ่มเติมตรงนั้นตรงนี้เยอะแยะเต็มไปหมดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่ามาตาอุลฮายาติดดุนยามันเป็นเพียงแค่ เสบียงหรือเป็นเพียงแค่ทรัพย์สมบัติเพียงแค่ของดุนยาที่ว่าแน่นอนว่าดุนยามันหมดครับ มันเป็นเพียงแค่ความเพลิดเพลินของดุนยามันไม่ได้มีค่าใดๆทั้งสิ้นเลย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวถึงของที่อยู่ที่ในอาคิเราะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเตรียมไว้ให้กับเราด้วยกับลักษณะที่สำคัญอยู่สองอย่างด้วยกันอัลลอฮฺบอกว่าวะมาอินดัลลอฮิค็อยรุวะอับกอแต่สิ่งที่อยู่หน้าที่อัลลอฮฺ ทั้งๆที่ดุนยานั้นอัลลอฮ์ก็ประทานมาแต่อัลลอฮ์ไม่เคยบอกว่าดุนยานั้นเป็นของที่อัลลอฮ์เตรียมไว้ให้กับใคร อัลลอฮ์ไม่ได้บอกว่ามันเป็นรางวัลอัลลอฮ์ไม่ได้บอกว่ามันเป็นของที่อินดัลลอฮ์อยู่ที่อัลลอฮ์เพราะว่าของดุนยานั้นมันไม่ได้มีค่าไม่ได้มีเกียรติหน้าที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยสำหรับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นของในดุนยาเป็นเพียงแค่ของที่ใช้ทดสอบและมนุษย์จำนวนไม่น้อยที่หลงอยู่กับของทดสอบเล็กๆน้อยๆที่ไม่ได้มีค่าอะไรเลยถ้าไปเทียบกับของอาคิเราะห์แต่ของในอาคิเราะห์อัลลอฮ์บอกว่าค่อยรูวะอับกะมีลักษณะสองอย่างหนึ่งค่อยรุน ดีกว่าของในดุนยาทั้งหมดดุนยานี้ไม่ว่าพี่น้องนั้นจะเห็นอะไรที่ว่ามันมีความเพลิดเพลินมันมีความสวยงามมันมีค่า มันมีราคาจะเงินเป็นร้อยล้านพันล้านจะเป็นที่ติดทะเลหรือว่าที่กลางเกาะที่สวยงามหรือว่าจะเป็นทรัพย์สมบัติอันมากมายมหาศาลจะเป็นรถที่ว่าราคาแพงๆรถหรูๆจะเป็นบ้านที่ว่ามันยิ่งใหญ่ใหญ่โตมันจะเป็นเงินทองที่เราเก็บสะสมไว้อย่างมากมายมันจะเป็นภรรยาของเราที่ดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ดีอย่างงู้นก็แล้วแต่จะเป็นคู่ครองที่ประเสริฐของเราก็แล้วแต่ทุกอย่างที่เป็นอยู่ในดุนยานี้ไม่ว่าจะเป็นเพชรนิลจินดาที่มันสวยงามหรือความสนุกที่เราหลงเพลิดเพลินกับมันบางคนชอบบอลบางคนชอบออกกำลังกายบางคนชอบวิ่งบางคนชอบตกปลาบางคนชอบแข่งรถบางคนชอบขับเครื่องบินบางคนชอบอะไรก็แล้วแต่นั่นทั้งหลายทั้งปวงอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าของที่อาคิเราะห์นะค่อยรุ่น แค่ของอาคิเราะห์แค่ประการเดียวก็ประเสริฐเหนือกว่าของดุนยาแล้วครับอัลเลาะห์บอกว่าประเสริฐกว่าดีกว่า เราอยากได้อะไรในโลกนี้แล้วไม่ได้โลกหน้าขอได้ครับ ซอฮาบะห์บางคนชอบม้าแล้วขอต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าโอ้รอซูลุลลอฮ์ถามนบี บอกว่านบีน่ะฉันน่ะรักม้ารักสัตว์มันสวยงามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าโลกหน้าอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเตรียมม้าให้กับเขาครับมีปีกบินได้ด้วยแล้วก็ ทำมาจาก อัญมณีด้วย มรกตไม่ใช่ม้าแบบดุนยาที่แบบว่าเดี๋ยวป่วยเดี๋ยวตายเดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวเหนื่อยแต่โลกหน้าไม่ครับสวยงามดีกว่าค่อยรุ่นแสดงว่าของอะไรที่พี่น้องชอบในดุนยานี้อาคิเราะห์ขอได้หมดครับ ขอได้หมดดุนยานี้ชอบอะไรแล้วเราอดทนเพื่อหลักการศาสนาเรายอมละทิ้งเพื่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโลกหน้าอัลเลาะห์ให้ดีกว่านั้นค่อยรู้ วะอับกออันที่สอง และมันอยู่ตลอดไปด้วย นี่แหละครับสำคัญที่สุดของที่ประเสริฐสำหรับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาของดีสำหรับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะต้องมีลักษณะที่สำคัญคืออยู่ตลอดครับ ถ้าของที่ใช้ใช้ไปพังใช้ใช้ไปซ่อมใช้ใช้ไปเก่าใช้ไปขาด อันนั้นไม่ใช่ของดีครับสำหรับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาของที่มันพังที่มันขาดที่มันหมดไม่ใช่ของดี ในดุนยาเรามีเงินสิบล้านใช้ไป ไม่กี่วันก็หมดในดุนยาเรามีทองคำเราใช้ไปให้ไปมันก็หมด ในดุนยาเรามีเสื้อตัวราคาเป็นหมื่นๆบางคนก็เป็นแสนกระเป๋าเป็นล้าน อยู่ได้ปีหนึ่งมันก็เก่ามันก็ขาดครับพี่น้องมันจะแพงแค่ไหนมันก็พัง รถเราซื้อรถหรูๆบางคนซื้อนะฮะห้าสิบล้านหกสิบล้าน แต่ถามว่าปีหนึ่งเนี่ยราคามันเหลือเท่าไหร่ สิบปีคุณภาพมันเหลือเท่าไหร่ ราคามันตกลงเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะอะไรเพราะมันเก่าไง ของมันเก่าเรื่อยๆมันต้องซ่อมเรื่อยๆจะแพงแค่ไหนจะดีแค่ไหนมันก็เก่าครับ คู่ครองของเราอยู่กับเรามาสิบปีก็เริ่มแก่ละยี่สิบปีสามสิบปีก็แก่ อะไรที่อยู่กับเราที่ดิน อยู่กับเราไปวันหนึ่งมันก็ต้องจากไปอยู่กับคนอื่น มันไม่อยู่กับเราตลอดหรอกเราไม่จากมันมันก็จากเราแน่นอนนั่นคือของในดุนยาพี่น้องจะรักอะไรพี่น้องลองนึกในใจนะครับ ของที่พี่น้องรักมากที่สุดห้าอย่างนึกเลย รักที่สุดเลย ห้าอย่างนี้มีแค่ ครึ่งอย่างไหมที่จะอยู่ไปตลอดกาลกับพี่น้อง หามาที่ครับดุนยา มันไม่มีไงเพราะฉะนั้นสำหรับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและดุนยาจึงเป็นของไร้ค่าไร้ราคาเพราะเพราะมันสูญสิ้นไงพี่น้องมันไม่ได้อยู่ตลอด แต่ของในอาคิเราะห์นั้นพี่น้องครับมันมีค่ามีราคาอัลลอฮ์เก็บไว้ให้เฉพาะสำหรับคนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกในอายะห์นี้บอกว่าลิลลดีนะอามานูวะอะลาร็อบบิฮิมยะตะวักกะลูนเป็นของที่อัลลอฮ์เก็บไว้ให้สำหรับผู้ศรัทธาและมอบหมายต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้น ผู้ศรัทธาเท่านั้นครับและอามันซอและห์เท่านั้นที่จะได้ของที่มีค่าของที่มีค่าคือของที่อยู่กับเราไปตลอดกาลเราไม่จากมันและมันไม่จากเราครับ ของในดุนยาเนี่ยบางทีเราเสียชีวิตก็จากมัน หรือบางทีเรามีชีวิตอยู่แต่มันก็เก่ามันก็ผุพังมันก็จากเราไม่เราจากมันก็มันจากเรานี่คือของในดุนยาคือความเป็นจริงในดุนยาแต่มนุษย์เราที่อยู่ในดุนยานั้นก็หลงระเริงอยู่กับความผาสุกประเดี๋ยวประดาวในดุนยาแบบไม่โงหัวขึ้นมาดูเลยว่าความเป็นจริงที่เขาจะเจอในโลกหน้าคืออะไร อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าวะลาบัสตัลลอฮุริสกอลิอิบาดีฮิละบะกอฟิลอัรฎ์ ถ้าหากว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้แผ่ริสกีให้กับ บ่าวของพระองค์แบบเต็มอัตราเลย ละบะกอฟิลอัรฎ์ เขาก็จะสร้างความเสียหายในหน้าแผ่นดินครับ กลับกลายเป็นว่าคนที่ยิ่งมีมากยิ่งออกห่างจากศาสนา คนที่ยิ่งมีเงินเยอะเขายิ่งไม่สนใจหลักการศาสนาคนที่มีตังมีความสุขมีความสบายเขาไม่มามัสยิดมันกลายเป็นอย่างนั้นแปลกไหมฮะคนที่ยิ่งรวยเขายิ่งไม่มีเวลาให้โลกหน้าเรื่องศาสนาศาสนาก็เป็นเรื่องเขานั่นแหละ ไม่ใช่เป็นเรื่องใครเลยที่เรามาละหมาดที่มัสยิดที่เราอ่านอัลกุรอานที่เราจ่ายซอดาเกาะห์ที่เราอยู่กับเรื่องศาสนาการเรียนรู้ศาสนามันไม่ใช่เป็นเรื่องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยพี่น้องเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นต่อให้เราเคร่งครัดเราทำอิบาดะห์คนทั้งโลกมารวมกันทำอิบาดะห์ก็ไม่ได้ทำให้อัลลอฮฺสูงส่งขึ้นเลยแม้แต่น้อยครับ อัลลอฮฺไม่ได้ต้องการแต่เราเองนั่นแหละต้องการอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะนั้นอิบาดะห์ที่เราทำทั้งหลายทั้งปวงทำเพื่อใคร ทำเพื่อตัวเราเองทั้งสิ้นครับพี่น้อง เพราะนั้นเราอย่าคิดผิดหรือสำคัญตัวเองผิดว่าอัลลอฮ์ต้องการให้เรามาเป็นบ่าวที่ดีทำอิบาดะห์และอัลลอฮ์จะยิ่งใหญ่ขึ้นไม่ใช่ครับ แต่เราเป็นคนดีเป็นบ่าวที่ดีก็เพื่อตัวของเราเองแหละครับ เราจะได้สิ่งที่ดีๆโลกหน้าวันตายไปมานั่งเสียใจว่าโอ้ทำไมฉันถึงเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้ทำไมฉันไม่ทำอิบาดะห์ทำไมวันหยุดฉันไม่มามัสยิดบ้างทำไมวันหยุดฉันไม่ละหมาดตะฮัจญุดตอนกลางคืนบ้างทำไมวันหยุดฉันไม่วางแผนทำอิบาดะห์อ่านอัลกุรอานท่องกุรอานบ้างทำไมวันหยุดฉันทุกปีวางแผนเที่ยวอย่างเดียว วางแผนใช้เงินอย่างเดียว วางแผนใช้โบนัสอย่างเดียว ทำไมเราเป็นอย่างนั้นมันไม่ทันครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าอัลลอฮฺไม่ได้ให้ริสกีเท่าไหร่นะฮะในดุนยาเนี่ย ให้เพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นคนยังฆ่ากันตายเลยเพื่อแย่งริสกีคนคนหนึ่งยอมขโมยของเพื่อให้ได้เงินมา คนคนหนึ่งยอมโกงธุรกิจโกงบริษัทเพื่อได้ความสะดวกสบายมาคนคนหนึ่งยอมอาธรรมพี่น้องของเขาคนคนหนึ่งยอมขายศาสนา ยอมไม่คลุมฮิญาบยอมไม่ละหมาดในที่ทำงานยอมทิ้งศาสนาเพื่อที่ว่าจะได้เงินเพียงเล็กน้อยของดุนยาพี่น้องครับมันเป็นอย่างนั้นใช่หรือไม่ นี่ขนาดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ให้ริสกีเราเยอะนะ พี่น้องมุสลิมเราได้เงินเดือนกันหมื่นกว่าบาทสองหมื่นสามหมื่นยอมครับยอมอะไรยอมถอดฮิญาบ ยอมแต่งตัวโป๊ะโป๊ะ ยอมไม่ละหมาดในที่ทำงาน ยอมที่ทำมะซียะฮ์ยอมที่ทำบาปบางทีถึงขั้นยอมทำชิริก เคารพสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพื่อแลกกับเงินเดือนหมื่นสองหมื่นบาทแค่นั้นเองพี่น้อง ของที่มันจะหมดที่เราจากมันและมันจะจากเรา เรากลับไม่ได้สนใจกับของที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเตรียมไว้ให้เราในโลกหน้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราแค่เล็กน้อยในในโลกนี้ยังเป็นขนาดนี้ อีกอายะหนึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าว่าเรา ว่าเราลายะกูนันนาซุมมะตะวะฮิดะถ้าว่ามนุษย์จะไม่กลายเป็น กลุ่มเดียวเหมือนกันหมด ในการที่ปฏิเสธต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์จะให้คนที่ไม่ขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนที่ปฏิเสธต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาละบุยูติฮิมบ้านของเขาน่ะนะครับเพดานหลังคาของเขานะครับเป็นทองเป็นเงินครับ เป็นแร่เงินที่สวยงามเป็นทองคำที่สวยงาม และบ้านของเขาก็สูง มีบันไดมีความ สวยงามอลังการ อัลลอฮ์ให้เต็มที่เลยครับอัลลอฮ์บอกว่าถ้าไม่เกรงว่าพวกเราจะเป็นกาเฟรกันหมดอัลลอฮ์จะให้ผู้ปฏิเสธนั้นเขาได้ริสกีจนกระทั่งว่าบ้านเขาเป็นทองคำเลย เพราะว่าทองคำสำหรับอัลลอฮ์ในดุนยามันไม่ได้มีค่าอะไรครับไม่มีค่าใดๆเลยในดุนยาเพราะมันจะต้องสูญสลาย อัลลอฮ์บอกว่าถ้าไม่ใช่เป็นเพราะว่าเกรงว่าพวกเราจะกาเฟรกันหมดอัลลอฮ์จะให้ ทองคำบ้านเป็นทองคำสำหรับผู้ปฏิเสธ แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงครับปัจจุบันมุสลิมเรายอมทิ้งศาสนา เพื่อแลกกับเงินเดือนเพียงแค่เล็กน้อยใช่ไม่ใช่ ยอมทิ้งการละหมาดยอมไม่ละหมาดเพื่อแลกกับทรัพย์สมบัติในดุนยา ลูกเราให้เรียนตั้งแต่เด็กๆจนกระทั่งโตมาเป็นผู้ใหญ่ยังอ่านกุรอานไม่ได้เลยแต่ภาษาจีนได้ภาษาคอมพิวเตอร์ได้ภาษาอังกฤษได้ ได้หมดทุกอย่างเก่งหมดทุกอย่างคอมพิวเตอร์ก็เก่งซ่อมรถก็เก่งบางคนเป็นหมอบางคนเป็นวิศวะเก่งทุกอย่างแต่ศาสนาไม่รู้เรื่องเลยสักนิดหนึ่ง เรายอมเอาดุนยาเอาลูกของเราไปจุ่มในดุนยาให้ลูกของเราอยู่ในดุนยาและให้ลูกของเราตายไปกับดุนยา และโลกหน้าลูกเราไม่เหลืออะไรเลย แลกกับไม่ใช่บ้านเป็นทองคำครับแค่ได้เงินเดือนหนึ่งแสนบาทเราก็ยอมจะเอาลูกเราทิ้งอาคิเราะห์แล้วใช่ไม่ใช่ เงินเดือนหมอเท่าไหร่พี่น้อง เงินเดือนหมอเท่าไหร่ สองแสน สามแสนหมอเฉพาะทางอาจจะสามแสน สี่แสนวิศวะเท่าไหร่ห้าแสน โปรแกรมเมอร์เก่งๆอาจจะได้เป็นล้านแล้วแต่ นักธุรกิจต่อให้รวยเลย เดือนหนึ่งเขาได้เดือนละสิบล้านน้อยแล้วครับยากแล้วครับแต่ถามว่าท้ายที่สุดแล้วสิบล้านของเขาเอาไปแลกกับการลงโทษในวันเกียรมาสักหนึ่งนาทีได้ไหมครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกในกุรอานครับแม้ว่าทองคำเต็มเต็มแผ่นดิน เอาไปแลกการลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแค่คนเดียวนะคนคนหนึ่งร่ำรวยมหาศาลมีทองคำเต็มแผ่นดินน่ะเอาไปแลกว่าโอ้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอให้พระองค์อย่าลงโทษข้าพเจ้าในกูโบสเลย ขออย่าลงโทษข้าพเจ้าในโลกหน้าเลยอัลลอฮ์ไม่รับครับ แล้วจะมีประโยชน์กับอะไรอะไรกับเราที่เอาลูกของเราจุ่มดำดิ่งอยู่กับโลกดุนยาเกิดเพื่อดุนยาใช้ชีวิตในดุนยาและตายหมกมุ่นอยู่กับดุนยาจนตายไป อันนี้เราต้องรับผิดชอบในวันเกียรมา ดุนยาเป็นสิ่งที่มันมีความดีของมันครับเราทำดีในดุนยาแล้วหวังจะร่ำรวยในดุนยาไม่ผิดครับได้ ถ้าเราหวังในดุนยาตักตวงในดุนยาแต่ไม่ลืมอาคิเราะห์อัลฮัมดุลิลละห์ ดุนยาก็รวยโลกหน้าก็รวยมีครับแต่น้อย แต่ส่วนใหญ่ดุนยา มันกินชีวิตเราไปเกือบหมดครับ วันนี้ครอบครัวของเราใกล้จะวันหยุดหลายๆวันเนี่ยเราวางแผนครอบครัวเราไว้ยังไงบ้างครับ เดี๋ยวใกล้วันหยุดนี้นะมันหยุดหลายวันปีใหม่วันหยุดหลายวันเดี๋ยวจะปลุกตะฮัจญุดทั้งบ้านเลย ให้ภรรยามาละหมาดตะฮัจญุดตอนกลางคืนให้ลูกมาละหมาดตะฮัจญุดตอนกลางคืนให้สามีปลุกสามีปลุกภรรยาให้มาตะฮัจญุดตอนกลางคืนอัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้อง แต่ถ้าพี่น้องยังไม่ได้วางแผนปกป้องครอบครัวของพี่น้องให้พ้นจากไฟนรกโลกหน้าเลยเนี่ยปีใหม่นี้มันเป็นปีใหม่ที่อัปยศของเราได้เลย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวไว้ว่ามันกานะยูรีดุฮัรซัลอาคิเราะห์นะซิดละฮูฟีฮัรซิวะมันกานะยูรีดุฮัรซัดดุนยานุติฮิมินฮาวะมาละฮูฟิลอาคิเราะติมินนซีบใครก็ตามที่ต้องการ ผลผลิตเพื่ออาคิเราะห์อัลลอฮ์ก็จะเพิ่มให้กับเขา ไม่ใช่ให้ตามนั้นนะ และใครก็ตามที่ต้องการเพาะปลูกผลผลิตเพื่อดุนยาอัลลอฮ์ก็จะให้ ดุนยากับเขาและเขานั้นไม่มีส่วนใดในอาคิเราะห์ที่เขาจะได้รับเลยแม้แต่น้อยไม่มีเลยครับ อัลลอฮ์ใช้คำว่าฮัรซุนหมายถึงว่าการเพาะหว่านเพาะปลูก ทุกทุกสิ่งในดุนยาไม่ว่าจะเป็นเรื่องดุนยาหรือเรื่องอาคิเราะห์มันต้องปลูกครับเหมือนกับต้นไม้ เราอยากได้ผลไม้เราอยากได้กินผลอยากได้กินพืชของมันเราก็ต้องปลูกเมล็ดก่อน เสร็จแล้วก็ ใส่ปุ๋ยพรวนดินรดน้ำใส่ยาป้องกันแมลงนู่นนี่นั่นให้มันเติบโตแล้วก็ใส่ปุ๋ยขยายมันมีผลอันนี้ดุนยาเหมือนกันอัลเลาะห์ใช้คำว่าเพาะปลูก ดุนยาเราต้องการอะไรเราก็ต้องเพาะปลูกครับเลี้ยงลูกเรามาวางแผนให้ลูกเราเราอยากจะรวยก็ต้องวางแผนทำธุรกิจนู่นนี่นั่นทำได้ครับแต่ถ้าดุนยาอย่างเดียวเราบอกว่าใครอยากได้ดุนยาอัลเลาะห์ให้ดุนยาครับ แต่ถ้าใครหวังว่าจะได้อาคิเราะห์เก็บเกี่ยวในอาคิเราะห์เพาะปลูกอาคิเราะห์ตั้งแต่ตอนนี้ใส่เมล็ดพืชแห่งอีหม่านให้กับลูกเราให้กับตัวเราให้ภรรยาเราให้กับบอกกับสามีเรา เมล็ดแห่งอีหม่านค่อยๆเลี้ยงค่อยๆบ่มค่อยๆเพาะให้น้ำมันให้ปุ๋ยมันค่อยๆสอนหลักการศาสนาให้ลูกเราโตให้ภรรยาเราโตให้เข้าใจหลักการศาสนาให้เขาอยู่ในอีหม่านโลกหน้าเขาเก็บเกี่ยวอัลลอฮ์บอกว่านะซิดละฮูฟีฮัรซิ อัลลอฮ์จะเพิ่ม พืชผลแห่งการเก็บเกี่ยวเก็บเกี่ยวของโลกอาคิเราะห์ให้กับพี่น้อง ซุบฮานัลลอฮ์ แต่มันจะต้องปลูกตั้งแต่ตอนนี้ครับพี่น้องจะกลับไปอาคิเราะห์และไม่ได้เตรียมอะไรสักอย่างแล้วจะไปเอาอะไรกับอัลลอฮ์ครับ พี่น้องจะไปเอาผลไม้พี่น้องจะเอาไปผลตอบแทนในอาคิเราะห์อยากจะเข้าสวรรค์รอดพ้นจากนรก แต่เราไม่ได้ปลูกเมล็ดพันธุ์ของอาคิเราะห์ในดุนยาเราเลยแม้แต่เมล็ดเดียว แล้วจะไปเอาอะไรครับ เพื่อนคนนั้นเข้าสวรรค์เพื่อนคนนี้เข้าสวรรค์เพื่อนคนนู้นได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์เพื่อนเพื่อนคนนี้ได้รับความอภัยจากอัลลอฮ์เพื่อนคนนั้นได้อันนั้นได้อันนู้นได้อันนี้เพราะเขาเพาะปลูกตั้งแต่ดุนยา เขาได้หมดเรานั่งหน้าหงอยหน้าจ๋อย อยู่โลกหน้านั่งมองเพื่อนเราได้ความดีๆได้เดินไปเข้าสวรรค์แต่เราไม่มีเมล็ดพันธุ์ที่ปลูกเลยเวลาถูกสอบสวนนะที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไหนล่ะเมล็ดเราอยู่ไหน แต่เมล็ดเราที่ปลูกก็คือดุนยาทั้งนั้นซุบฮานัลลอฮ์และเราไม่ใช่แค่จะเจ็บคนเดียวถ้าลูกเราไม่มีอาคิเราะห์ลูกเราฟ้องเราอีกวันโลกหน้า โอ้อัลลอฮ์ตะอาลาที่ข้าพเจ้าบ้าอยู่กับดุนยานี้ก็เพราะพ่อนั่นแหละ แม่นั่นแหละให้ฉันเรียนให้ฉันบ้าอยู่กับโลกดุนยาเรียนอย่างเดียวไม่สนอาคิเราะห์จนกระทั่งว่าฉันก็หมกมุ่นอยู่กับดุนยาพ่อแม่ฉันก็บอกโอ้ลูกเก่งมากลูกเยี่ยมมากลูกโอ้ได้เงินธุรกิจเท่านั้นเท่านี้เดี๋ยวปีหน้าได้เงินเพิ่มเพิ่มเพิ่มโอ้ยนี่สุดยอดลูก ไตรมาสนี้ได้เพิ่มหนึ่งล้านในธนาคารมีสิบล้าน มีรถหรูไม่รู้กี่คันโอ้เยี่ยมลูกเยี่ยมลูกเราก็เลี้ยงลูกแบบนี้ไงจนกระทั่งวันตายของลูกลูกวันตายของเราไม่มีอาคิเราะห์เลย ลูกมันก็ฟ้องเราครับเรามีลูกกี่คนพี่น้องนึกเลย ลูกเรามีกี่คนหนึ่งคนสองคนสามคนสี่คนห้าคนหรือมากกว่านั้นลูกทุกคนในวันเกียรมาจะฟ้องเราต่อหน้าเราตาละ ถ้าเราไม่ให้ศาสนาเขา ถ้าเขาไม่ได้เข้าสวรรค์เราลำบากครับ เพราะเขาจะฟ้องแล้วเราหนีไม่พ้นเพราะเราเป็นพ่อเป็นแม่เขาน่ะเราจะหนียังไง แต่ถ้าเขาฟ้องแล้วเราบอกว่าเราให้ศาสนาแล้วเราพยายามแล้วแต่เขาดื้อเองเขาไม่เอาเอง เขาอยากจะทำไม่ดีเขาอยากจะติดยาเขาอยากจะเกะกะเกเรก็ช่วยไม่ได้แต่เราพยายามแล้วไง ไม่ใช่เราเงียบลูกจะเลวยังไงก็ปล่อยลูกจะชั่วยังไงก็แล้วแต่ลูกจะค้ายาจะขายยาจะติดยาจะมุ่งอยู่กับเรื่องความชั่วอยู่กับเรื่องของดุนยาก็แล้วแต่อันนี้โลกหน้าเราหนีไม่พ้นนะไม่ใช่ว่าเขารับผิดชอบเองโดนเอง ตกนรกเองไม่ใช่ครับเราก็จะโดนด้วยเพราะนั้นพี่น้องครับในคุตบะห์นี้ผมไม่ได้ต้องการจะบอกพี่น้องให้ทิ้งดุนยา แต่เราให้ความสำคัญกับดุนยาเท่าที่มันเป็น ให้ความสำคัญกับดุนยาเท่าที่มันเป็นอย่าให้เกินความสำคัญที่มันเป็นครับและเลี้ยงลูกเราให้ความสำคัญกับเรื่องของอาคิเราะห์เป็นหลักลูกลูกต้องไปเรียนภาษาอังกฤษลูกต้องไปเรียนภาษาจีนลูกจะต้องไปเรียนเรื่องของดุนยาลูกจะต้องศึกษาดุนยาเพื่อหาอาชีพถูกต้องแล้วแต่ลูกต้องละหมาดให้ครบห้าเวลาลูกจะต้องรู้เรื่องศาสนาลูกต้องมาฟังบรรยายบ้างลูกต้องมาทำเรื่องอิบาดะห์บ้างลูกต้องบริจาคบ้างลูกได้เงินเดือนมาถามมันคำแรกลูกบริจาคหรือยังเดือนนี้ นั่นแหละครับเป็นสิ่งที่พวกเราต้องทำและอินชาอัลลอฮ์ครับเราก็จะประสบความสำเร็จทั้งดุนยาและก็ทั้งอาคิเราะห์อะกูลุกอลิฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลิมุสลิมินกุลิดัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله คุตบะห์ที่สองนะฝากพี่น้องวันอาทิตย์เรามีเรียนกุรอานอยู่เช่นเดิมนะเหมือนเดิมนะนะพี่น้องคนไหนอ่านกุรอานไม่ได้นะครับอย่าลืมนะเป็นโอกาสพี่น้องนะ พี่น้องคนไหนอ่านกุรอานไม่ได้ไม่ต้องอาย นะเพราะคนที่มาเรียนน่ะก็ผู้ใหญ่ทั้งนั้นนะครับอายุก็เยอะๆกันทั้งนั้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องคนไหนยังอ่านไม่ได้มาเรียนตอนนี้นะครับเพราะว่าวันไหนเราตายไปเนี่ยเราตายในสภาพที่เรียน แม้จะอ่านไม่ได้แต่เราพยายามแล้วอินชาอัลลอฮ์ครับเราปลอดภัยนะอัลลอฮ์ทรงเมตตาอัลลอฮ์ทรงอภัยอินชาอัลลอฮ์แหละนะครับแต่ถ้าหากว่าเราอ่านไม่ได้เราก็ยังไม่สนใจเราก็ไม่ได้มาเพราะเออเดี๋ยวติดคนนั้นฉันไม่ชอบคนนี้ฉันไม่มีเวลาฉันหัวไม่ดีเป็นข้ออ้างไม่ได้นะพี่น้องนะจำเป็นต้องมาเพราะฉะนั้นวันอาทิตย์นี้นะครับก็เชิญชวนพี่น้องอีกทีหนึ่งนะครับคนที่อ่านกุรอานไม่ได้หรืออ่านได้แต่ว่าจะมาดูตัจวีดหน่อยนะครับมาดูหลักการอ่านหน่อย มากันครับมันมีผู้หลักผู้ใหญ่เต็มไปหมดนะฮะน่ารักนะแต่ละคนเขาก็น่ารักกันทั้งนั้นนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ก็มากันนะฮะแล้วเดี๋ยวพี่น้องก็รู้จักกันเองนะได้คบกับคนดีๆแล้วก็อินชาอัลลอฮ์ครับคนดีๆก็จะพากันไปสู่สิ่งสิ่งที่ดีๆแล้วก็อินชาอัลลอฮ์จะได้รับ การอภัยโทษและความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนาอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมุตัสลีมาอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลามุฮัมมัดกะมาศ็อลลัยตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลาอิบรอฮีมอินนะกะฮะมีดุมมะญีดอัลลอฮุมะบาริกอะลามุฮัมมัดวะอะลามุฮัมมัดกะมาบารักตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลาอิบรอฮีมอินนะกะฮะมีดุมมะญีดอัลลอฮุมะอิซซัลอิสลามวัลมุสลิมีนอัลลอฮุมะอิซซัลอิสลามวัลมุสลิมีนอัลลอฮุมะอิซซัลอิสลามวัลมุสลิมีนวะดัมมิรอาดากะอาดาอัดดีนยาอัรฮัมรรอฮิมีนร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะวะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะวะกินาอะซาบันนารอิบาดัลลอฮ์อินนัลลอฮะยะมุรุบิลอัดลิวัลอิห์ซานวะอีตาอิซิลกุรบาวะยันฮาอะนิลฟะฮชาอิวัลมุนกัริวัลบัฆยะอิซุกุมละอัลละกุมตะซักกะรูนฟัซกุรุลลอฮะอัลอะซีมยัซกุรกุมวัชกุรูอะลานิอะมิฮิยะซิดกุมวะละซิกรุลลอฮิอักบัรวัลลอฮุยะอ์ละมุมาตัศนะอูน.